ก็สวัสดีครับสมาชิกเทวดาบอกวันนี้ก็ไปทำการพิมพ์สูตรนะครับ ที่จะมาใช้ให้น้อยชุดลงนะครับ ชุด ครบ2 3ตัวบนล่างนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ นะ พร้อม ดับหน่วยบนเอาไว้ตัดให้น้อยชุดที่สุดนะแถมเจาะบนล่างตัวเดียวนะเน้นๆนะครับ อ่ะผมไปหาซื้อสไปซ์ไม่มีนะครับเนี่ยได้โค้กแทนนะครับได้โค้กแทนนะ ส่วนมากเวลาผมได้โค้กนะครับ ข้างล่างนะครับข้างล่างมักจะมี2กับ3นะครับเด่น1ตัวนะครับเนี่ย ยกเว้นว่าจะมาด้วยกันนะเป็นตัวเก่านะครับ ยกเว้นอยู่นะครับ ไว้วันจันทร์เขาจะมาเจาะให้นะครับเพราะว่าคืนนี้ผมนิมิต ได้4ตัวแดงๆแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเคลื่อน หลังหรือเคลื่อนตัวไหนนะครับแต่ว่าสมมติให้4ตัวนะครับมักจะมา3ตัวนะครับคือต้องตัด1ตัวแล้วกันนะครับโดยปกติถ้าเห็น4ตัวเนี่ยนะครับ นะมักจะต้องเอาตัวใดตัวหนึ่งออกนะครับ ท่านใดอยากได้4ตัวนี้ไปตัด1ตัวนะครับ ก็ ช่วยค่าเดินทางมาครับผมจะไปวันจันทร์อีกรอบหนึ่งนะครับวันจันทร์วันอาทิตย์นี้ก็จะไปไหว้นั่นก่อน ไปไหว้ปู่พญานาคก่อนนำไปเอารายชื่อ ที่ใครช่วยค่าเดินทางจะได้หลักแสนกันวันนี้มั่นใจว่า จะต้องได้หลักแสนนะครับมีความรู้สึกนะครับ ทีนี้ก็คือสูตรเรียงเบอร์ที่ผมนำมานะครับคราวก่อนผมนำสูตรนี้มาบอกท่านนะครับวันนี้ สูตรนี้ก็ใช้ได้กับหวยลาวหวยฮานอยเข้าหมดนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ที่เราได้ เมื่อวานที่เราได้2กับ3เห็นไหมครับเมื่อวานนี้มันมาครบ ลาวแต่ผมไม่มีเวลานะครับเมื่อวานนี้รีบนะมาทั้ง4 8ฮานอยก็มานะ138ก็มาแล้วก็1 1ก็ยังมาล่างนะครับ นะ1ยังมาล่างนะครับ นะแต่ที่บ้านผมมันเอา6ตัวเอา5ตัวผมเลยต้องเผื่อทั้งบ้านด้วยนะครับอ่ะ งวดนี้นะครับสูตรที่ทำมาผมก็บอกไปแล้วได้ส่งไปให้สมาชิกที่โคราชแล้วนะครับ ประมาณวันจันทร์นะครับคุณได้รับนะครับสูตรนี้นะอ่ะ ทีนี้ก็นี่คือสูตรตัดดับแต้มนะครับอันนี้คือดับแต้มนะ ท่านใดสั่งผมก็จะส่งไปด้วยกันนี่แหละนะครับครบทุกสูตรนะเอาไว้ให้เหลือ7ชุด7ชุดนี่น้อยสุดนะครับไม่มีอาจารย์ใดท่านใดที่ได้แบบว่าจัดแจ้งนะ ส่วนมากที่ทำได้น้อยชุดส่วนมากมันจะหลุดนะครับ ส่วนมาก2ชุดนี่จะหลุดนะผมเช็คดูหลายอาจารย์แล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือ จะให้มันเป๊ะๆมันไม่มีนะครับ นานๆทีนะครับ นอกจากเป็นเลขฝันนะครับเลขฝันหรือเลขหลวงปู่หลวงตานะครับที่แม่นจริงๆนะครับ แต่ถ้าหลวงปู่หลวงตาสู้ผมได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมไม่ใช้ ทางในอย่างเดียวนะครับมีครบนะครับอ่ะ นี่อันนี้คือกำลังวันนะครับกำลังวันที่จะออกนะครับถ้าวันพุธนะครับ ถ้าวันพุธก็จะมี2 3 6นะครับสูตรนี้ อีกเล่มนี้ก็จะ ข้างนี้ก็จะมี6 7 8ก็หมายความว่า6 7ยืนแล้วกันนะครับ นะ6 7ยืนยังไงต้องมา10หน่วย1ตัวนะครับ นะยกเว้นมาด้วยกันนะยกเว้นก็คือ6 7 7 6มาด้วยกันเลยนะ ก็จะ แต่8ได้สุดนะครับด้วยกำลังวันนี้8ได้สุดนะครับไอเรื่องนั้น2 3 6ก็คือ ถ้า6มาบน2กับ3อยู่ล่างนะครับ อีกสูตรหนึ่งสูตรที่เน้นบนนะครับ แต่สูตรนี้บนล่างนะครับอ่ะที่ก็มาดูกันที่สูตรนี้นะครับผมไปทำมา ส่งมาให้ คนที่โคราชแล้วกับอีกหลายๆท่านนะครับ อันนี้ผมให้ดูสูตรครบบนนะครับอันนี้สูตรครบบนนะ วิธีทำก็อยู่นี่แหละนะครับ งวดที่แล้วเนี่ยทำไมเรา ได้750 570ก็มาจากเนี่ยนี่ครับ อย่างงวดที่แล้วมันได้4 5 6 7 8แล้วก็มี0 1 2ซึ่งผมก็ตัด ตัวดาบออกแล้วล่ะคือ8ใช่ไหมงวดแล้ว8นะ8กับ4ผมตัดออกไปแล้วงวดแล้ว นะ8 8 4 8 4 6ผมตัดออกมันก็เลยเหลือ4ตัวนะครับ นะ4ตัวที่ผมมาบอกท่านนั่นแหละนะครับ นะถึงวันนี้ก็นะครับทำมาแล้วได้นะครับได้ ชุดที่1นะครับ3 4 5 6 7นะครับกลุ่มที่2ก็คือ901ก็หมายว่า ฝั่งแรกมา2ชุดนะครับ ฝั่งแรกมา2ตัวนะครับฝั่งที่2นี่ก็คือได้1ตัวนะ จากสูตรนี้จะไม่มี8 2ใน110หน่วยดังนั้นที่ใครที่ไปเก็งเลข2นะครับ กับแม่น้ำหนึ่งหรือ ทุกๆอาจารย์หนาวแล้วนะครับเพราะสูตรนี้มันไม่มา110หน่วยนะครับ8 8กับ2ไม่มีนะครับ อาจารย์เองไม่รู้แต่ว่าสูตรผมทำมาอย่างนี้นะครับมันไม่มีนะครับเนี่ย เป็นการตัด110หน่วยไว้ตัวแล้วครับสูตรนี้นะครับ นะ เดี๋ยวผมจะมาเจาะ4ชุดเน้นๆให้นะครับ ถ้าพูดไปตอนนี้เดี๋ยวจะอั้นนะครับผมยังไม่ได้แกะไอ้4ชุดเน้นให้นะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดู10มากกว่าหน่วยบนนะครับอันนี้ก็คือ นะ คือสูตรนี้จะได้10มากกว่าหน่วยนะก็หมายว่างวดที่แล้วได้5 7 9ใช่ไหมครับสูตรนี้ที่เป็นเลขคี่นะครับนี่มานะที่ผมนำเลขคี่มาที่ผมนำ5กับ7มาตัด9ออกนะครับ ผลก็คือ5มา10บน วันนี้ผมแกะแล้วได้2 4 6นะครับเป็น10มากกว่าหน่วยบนนะครับ นานๆก็จะเป็นหน่วยบ้างไม่ต้องไปตรงจ๋านะครับเผื่อมันสลับข้างเนาะเราไม่ได้เป็นคนหมุนนะแต่งวดนี้ผมตัด2ออกนะครับ ผมก็จะนำ0กับ1มาแทนนะครับ นะเพราะว่าเลข0กับ1เป็นเลขต่ำนำมานะครับ เพราะว่า 2ติดดับ10หน่วย เพอหลักร้อยด้วยนะครับแต่ว่าหลักร้อยผมยังเหลือไว้อยู่นะครับเพราะว่ามันอยู่ในแต้มนะครับก็เลยไม่ได้ตัดออกจากหลักร้อยนะครับเพราะว่า206 206มันอยู่ในหลักร้อยนะครับก็เลยยังไม่ตัดนะครับ ถ้าตัดแล้วไม่ได้แต้มนะครับเอาไว้แค่10หน่วยพอนะครับ แล้วก็อันนี้คือเจาะบนนะครับเจาะบนนะ เจาะบน2ตัวงวดเดียวทำไมอ่ะนี่งวดเดียวที่หลักหน่วยมัน ดับ0แต่ของเราเจาะได้0กับ1ใช่ไหมบางครั้งมันต้องเว้นเอาไว้นะครับใช่ไหมครับเนี่ย งวดแล้วได้0กับ1ที่บอกว่า0กับ1ต้องหลักหน่วย เห็นไหมครับ ก็เลยไปที่มาของ70 50 51 71งวดที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้0กับ9นะครับดังนั้น0มีโอกาสมาหลักร้อยนะครับกับหลัก10นะครับหน่วยไม่มานะครับนะถ้า0มานะ ส่วน9เดี๋ยวผมยังไม่ชัวร์นะ9นะ9ยังไม่ชัวร์แต่ก็กันเหนียวไว้ก่อนนะครับ นะ เจาะหน่วยล่างมากกว่า10อันนี้ก็คือเจาะหน่วยล่างนะครับมากกว่า10นะครับ ถ้าหลังไม่ออกมันเข้าตามนี้ท่านยังอยากได้สูตรไปก็ค่อยว่ากันนะครับ งวดแล้วรู้สึกว่าจะได้ งวดแล้วสูตรนี้ได้432นะครับเห็นไหมครับงวดแล้วนี่ งวดแล้วได้432อ่ะที่มันมา หน่วยทั้งมา23นะครับมาด้วยกันเลย วันนี้ได้765นะครับซึ่งผมจะตัด6ทิ้งนะครับ7เด่นที่สุดนะครับ5นี่คือตัวรองนะครับแต่7นี่ได้ทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับล่างนะครับ แล้วก็เจาะ10มากกว่าหน่วยบนนะครับก็คืออันนี้จะเจาะ10ตัวเดียวนะครับมากกว่าหน่วยบนคือตัวเดียวคือถ้ามา10มากกว่านะงวดที่แล้วนี่ ที่บอกว่าบางทีมก็ดับ5แต่ของเราได้5ไง คือเราต้องเอาเด่นนะ ครับเนี่ย งวดนี้ได้6นะครับ6นี้เข้ามาก็มาทั้ง10ทั้งหน่วยได้นะครับ นะคือ6มาทั้ง110หน่วยแหละนะแต่ว่ามันจะเด่นไปที่100กับหน่วยนะ10ก็เป็นรองเลข4กับเลข0อยู่นะ สำหรับ6นะครับ ทีนี้เขาจับจากตัวเดียว5บน5สูตรครบบนนะครับนี่ อันนี้ผมเจาะอย่างละตัวนะครับคือตัวเดียวครบบนนะครับนี่ งวดที่แล้วก็ได้ครบนะครับงวดที่แล้วก็มี6ตัวผมก็ตัดออก2ตัวก็เลยเหลือแค่0275นะครับ นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ผมก็เจาะมาแล้วได้อย่างละ ได้ตัวเดียวนะครับแต่ว่า ชุดที่5มันจะมี2ตัวนะครับ นะ ส่วนมากชุดที่5มันจะมาด้วยกันนะงวดแล้วก็ได้ <coughs> งวดแล้วได้7กับ0เหมือนกันนะครับงวดแล้วก็ได้7กับ0เหมือนกันนะ เป็นเลขคงที่หรือเปล่าไม่รู้7กับ0เนี่ยนะครับอ่ะงวดนี้ก็มาดูว่า6ตัวนี้นะครับตัวไหนจะหลุดนะครับ นะ ถ้าผมชี้ให้นะครับผมว่า9จะหลุดนะ ใน5สูตรนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นก็ดูก่อนว่าตัวไหนจะหลุดไปเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ ถ้าตามสูตรนี้จะเหลือ5ตัวนะครับนะแต่ว่าใน ที่ทำเอาไว้แค่6ตัวนะแต่ว่าผมตัดเอาไว้เองเนี่ยมันเหลือแค่5ตัวนะครับ เพราะว่า9ก็ไม่มาหน่วยแล้วนะครับ100ก็ไม่ได้9ถ้ามา10อย่างเดียวนะครับ แต่10ก็ยากเพราะเป็นเลขคี่นะ อันนี้ครบล่างนะครับ5ตัวนะครับท่านใดจะดูไปนะครับครบล่างนะ ครบล่างก็จะมี2 3 7 9 1นะครับ มีเลขคู่ตัวเดียวนะครับเลขคู่ก็คือ2นะครับ ตอนนั้นเลขคี่นะครับเลขคี่4ตัวเลยนะครับ ที่เอา2มาเพราะว่า ผมเกรงว่าตัวเก่ายังออกได้นะครับ ท่านจำ17ได้ไหมครับ17ออก2ครั้งนะครับ อย่าประมาทนะครับไม่มีอาจารย์ใดที่รู้ว่าตัวเก่าออก ถ้าจะออกตัวเก่ามีผมคนเดียวบอกไว้ก่อนนะครับ นะถ้าตัวเก่าออกก็คือผมบอกท่านไว้ก่อนนะในประเทศไทยมีผมบอกคนเดียวนะถ้าตัวเก่าจะออกซ้ำผมต้องรู้ก่อนคนอื่นนะครับ ถ้าตัวเก่านะ ถ้าตัวเก่าเนี่ยผมจะรู้ก่อนคนอื่นนะ เพราะว่าเป็นนิมิตเทวดาครับมันไม่เกี่ยวกับคำนวณนะครับ การรู้ตัวเก่าออกไม่ออกเนี่ยต้องรู้ด้วยวิธีอื่นไม่มีคำนวณนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยเอา2 3มากันให้เหนียวอยู่นะครับอ่ะ แล้วก็ตัวเดียวบนนะครับตัวเดียวบนนะ ตัวเดียวบนเนี่ยเขาดับศูนย์กันหมดใช่ไหมแต่เรายังไม่ดับนะเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะร้องเพลง2 ลบ 1เป็น0อยู่นะพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ผมจะร้องเพลง2 ลบ 1เป็น0นะ3ตอนนั้นต้องมีติด10หน่วยนะครับ2 ลบ 1เป็น0นะ จะต้องหลุดแค่ตัวเดียวนะครับ201นะครับ201จะต้องหลุด1ตัวนะครับ ถ้า0กับ1ขึ้นบน2อยู่ล่างนะครับ แต่ว่า2มันมากับตัวเก่าตัวเดียวนะครับถ้า2มานะมาตัวเก่าเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ดับหน่วยบนนะทีนี้มาดูนะที่มาดูวิธีทำอยู่นี่นะครับนี่ ดับหน่วยบนสูตรที่1ได้2 3 5 7นะครับ งวดแล้วได้7 8 7 8 9 1มาแล้วนะครับ งวดแล้วได้7 8 9 1 4ตัวนะครับสูตรนี้ แล้วก็ดับหน่วยบนสูตรที่2นะสูตรที่2นี้ งวดที่แล้วดับ9นะครับงวดนี้ดับ0นะครับคำว่า0ตอนนี้ก็จะมีกี่ตัวเนี่ย2 3 5 0นะครับ7นี้ผมเว้นได้อยู่นะครับเพราะว่าติดเด่นนะครับเลยเอาไว้นะครับมาเด็ด7นี้ผมเอาไว้หน่วยนะครับติดดับแต่ว่ามันเจาะแล้วมันได้เด่นอยู่นะครับก็เลยเอาแต่2 3 5 0นะ4ตัวแล้วนะ ดับหน่วยบนสูตรที่3นะครับอันนี้คือได้8นะครับ นะ ได้8นะครับ แล้วก็ดับหน่วยสูตรที่4นะครับสูตรที่4เห็นไหมครับนี่ สูตรที่4เมื่อเราได้3กับ6นะครับเมื่อเราได้3กับ6นะ วันนี้ได้7กับ0นะครับแต่ว่า7ผมเอาไว้เด่นด้วยได้นะครับผมเอาไว้เด่นกันเหนียวอยู่นะครับไม่ได้ตัดออกนะครับ นะ แล้วก็ สูตรสุดท้ายนะครับสูตรสุดท้ายก็13ตัว คือจะมี4ตัวกับ3ตัวนะครับดับหน่วยมันดับได้คุ้มเลยนะครับ7ตัวแต่ว่ามีบางตัวชนเด่นก็เอามาด้วยนะครับเนี่ย ดับหน่วยบน5วิธีทำก็ ผลก็คือได้8 9 0นะครับ ดับหน่วยบนนะครับฉะนั้นก็จะเหลือแค่นะครับดับหน่วย หลักหน่วยวันนี้ก็จะมีแค่1 4 6 7นะ7นี้มาเพราะมันติดเด่นนะครับ นะ ก็เท่ากับว่า174มีโอกาสมาหน่วยนะครับมากกว่า6แล้วนะครับนะ ถ้าเจาะตามนี้นะครับ ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ทีนี้3ตัวบนน้อยชุดอันนี้ผมทำเอาไว้นะครับผมยังไม่ได้แกะนะครับว่าตัวไหนมายังไงอันนี้ ผมทำเอาไว้นะครับเดี๋ยววันจันทร์จะมาหรือใกล้คือวันหรือใกล้วันออกนะครับก็จะมาเฉลยนะครับสูตรนี้ท่านได้ไปจะได้น้อยชุดนะที่บอกว่าทำไมได้เยอะจังเนี่ยผม เพิ่งทำน้อยชุดออกมาให้ท่านนะครับ นะผมทำได้น้อยชุดนะแต่ว่ามันกลัวอั้นไง ถามว่าถ้าเกิดผมทำสูตรชุดเดียวเป้งปุ๊บ เจ้ามือไม่รับมาใครเสียประโยชน์ เจ้ามือได้ใช่ไหมผมได้ประโยชน์ไหม ผมเป็นคนทำนะผมไม่ได้ซื้อเนี่ย ผมก็เสียประโยชน์สิเนาะคนทำไม่ได้ซื้อเนาะ แต่งั้นท่านก็ต้องไต่ตรองด้วยนะครับว่าทำไมผมถึงต้องทำ6-7 ชุดเอาไว้เพราะอะไรนะถ้าเกิดผมทำแบบเนี้ยแค่เนี้ยเนี่ยมีกี่ชุดเนี่ย หลักแสน วิธีทำก็หลักร้อยก็ได้4กับ6เนี่ยนะแล้วก็หลัก10ก็1กับ0เห็นไหมครับแล้วก็หลักหน่วยก็4กับ7นี่สูตรเน้นอยู่นี่นะครับสูตรเน้นผมอยู่นี่นะครับ ท่านได้สูตรนี้ไปก็ได้เน้นนี่ท่านบอกแต่อยากได้น้อยชุดท่านสั่งชุดนี้ไปทำเนี่ยนี่ ทำส่วนตัวไปเลยนะครับนี่สูตรนี้นะนี่ ท่านสั่งไปท่านได้น้อยชุดแน่นอนนะนี่6กับ4หลักร้อยนะครับ1กับ0หลัก10นะ4กับ7หลักหน่วยถ้าไปทำนี่ยังไงก็ได้1ชุดเนี่ยนะแต่ว่าผมยังไม่ได้เจาะให้วันนี้นะครับผมบอกแค่โครงสร้างสูตร ครับเพราะว่าผมกลัวอั้นนะครับ อ่ะ ที่มาเจาะบนตัวเดียวเรียกว่าทำไมเราถึงเอา7อยู่นะครับเพราะว่าอะไร เนี่ยเข้าแล้วมีบางสูตรมันดับ0ใช่ไหม แต่มันก็มาแต่จอดตัวเดียวมันก็ได้0นี่ไงมันคานกันอยู่เห็นไหมครับสูตรเด่นกับสูตรดับต้องเลือกใช้นะครับ นี่ อันนี้สูตรเด่นตัวเดียวดันมี7เนี่ย แต่ว่าเป็นสูตรบนล่างนะครับเป็นสูตรบนล่างนะแต่มันก็มาบนเยอะอยู่งวดแล้วมันก็มาบนนะครับ นะ แล้วก็เจาะบนตัวเดียว2นะครับเนี่ยแล้วก็ได้6เห็นยังครับตอนนี้ที่เราได้คือมี6กับ7ถ้ายืนแล้วเนี่ยยังไง6กับ7ต้องยืน1ตัว10หน่วยนะครับเนี่ย ถ้า6อยู่บน7อยู่ล่างนะครับ ยกเว้นมาด้วยกันนะครับ เป็นเลขโต๊ดนะครับทีนี้ก็มาจับคู่บนให้แล้วนะครับก็คือ อันนี้เอาตามสูตรนะครับท่านใดดูที่ผมทำดับท่านก็รู้ไงดับตัวไหนเขาก็ไปตัดเอานะครับ ถ้าผมตัดก็เหลือมันก็เหลือไม่เท่านี้แหละครับผมเอาท่านให้ดูดับแล้วเนี่ยเนาะ ท่านก็ไปดับตัดดับเอาเองนะครับ ท่านใดที่ได้ไปก็ตัดดับเอาเองนะครับเพราะว่าอันนี้ผมทำออก YouTube นะครับ ถ้าทางไลน์ผมไม่ให้เยอะหรอกอันนี้เยอะนะครับ พูดแบบลูกผู้ชายนั่นแหละนะครับถ้าทางไลน์ ผมตัดออกไป เป็นหางว่าวเลยนะแต่นี่ผมทำตามสูตรไงนะถ้าเกิดว่ามันมีอย่างนี้คนก็เอาไปดังไม่ได้นะเพราะว่า มัน6-7ชุดขึ้นไปเนาะ เนี่ยแต่ว่าไอ้สีแดงนะครับไอ้สีแดงผมเน้นอยู่นะท่านดูนะสีแดงนะครับถ้าสีแดงก็เหลือไม่กี่ชุดหรอกนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับข้างล่างผมก็ทำไปตามนี้นะครับ นะ ข้างล่างผมเน้นไปที่1กับ7นั่นแหละนะท่านดูมีตัวเก่าอยู่นะก็คือ2 3 3 2แหละนะครับนะไอหัวใจมันอยู่ตรงนี้นะครับไอสูตรไม่เท่าไหร่แล้วนี่หัวใจมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย นิมิตเห็นตัวเลขสีแดงนะครับ4ตัวนะครับตัดออกได้1ตัวนะครับมาตรงโต๊ะนะครับเนี่ยนี่ตัวหัวใจมันอยู่ตรง4ตัวเนี้ยนะครับ4ตัวแดงๆเนี่ยหัวใจมันอยู่ตรงนี้นะครับไอ้ทำมาแทบตายนะสู้นิมิตเทวดาไม่ได้นะครับ <laughs> เอาพูดให้ฟังเลยนะครับ เหมือนก็บอกว่าทำงานทั้งวันได้ 1,500 เรือไปมารับ 5,000 ไอ้นิมิตเทวดาเนี่ย เรือไปมารับ 5,000 นี่แหละเนี่ยอันนี้คือคนมีบุญถึงจะทำได้นะครับไอ้4ตัวเนี่ยนะครับสีแดงนะ เขาเจตนาให้ตัดออก1ตัวหรือเปล่านะครับ แล้วก็เห็นเพื่อนนะครับพาไปนั่งหน้าร้านโต๊ะบอลนะผมไปดูบ้านเลขที่แล้วล่ะนะครับ บ้านเลขที่ก็คล้ายๆบ้านเลขที่ผมแหละสลับกันเฉยๆนะครับสลับกันนะ เป็นบ้านเลขที่เดียวกันกับ เลขที่บ้านที่หนองคายเลยนะครับ แต่ถ้าตัดข้างหลังออกก็จะเป็นเลขที่บ้านที่อุดรกับเตางอยนะครับอ่ะนี่ สมัยเรียนป .4 ถึงป .6 นะเห็นเพื่อนคนนี้นะครับหรือว่าจะออกตัวเก่าหรือเปล่านะ หรือว่าจะออกตัวเก่าหรือเปล่านะ เลขที่รถกับบ้านเลขที่นะครับแต่เลขที่ผมเช็คดูแล้วมันติดดับนะถ้าเป็นลอตเตอรี่ได้นะครับลอตเตอรี่นะ แต่เรียกที่บ้านที่เป็นอยู่ใกล้โต๊ะบอลนะผมไปดูมาแล้ววันนี้นะครับนะ ท่านใดที่ช่วยค่าเดินทางจะถึงจะได้4ตัวนี้นะครับ4ตัวที่ผมเห็นเนี่ยนะครับท่านใดอยากได้ตัวเนี้ยนะ แหละค่าน้ำมันท่านนั่นแหละนะเพราะว่าผมจะต้องเลือกให้คนที่ถูกเยอะๆนะครับ เท่านั้นนะครับไอ้4ตัวนี้ผมว่าต้องมาหนึ่งชุดนะ3ตัวแหละนะ แต่ถ้าตัดทางหน้าออกเป็นเลขโต๊ดนะครับ นะถ้าตัดตัวหลักพันออกเป็นเลขโต๊ดนะครับ ถ้าตัดหลักหน่วยออกเป็นเลขตรงนะเนี่ยผมบอกขนาดนี้แหละนะครับไอตัวสีแดงเห็นแล้วนะครับเห็นที่แล้วนะครับ หลังๆมาท่านจะให้ผมเป็นตัวเห็นตัวสีแดงไปเลยเพราะว่าท่านจะทดสอบว่า คนที่ติดตามมาเนี่ยนะ ตั้งแต่แรกมันจะได้ตัวเน้นๆนะครับแล้วก็ผมก็มีสูตรตัดดับนะแล้วก็เจาะ นะให้เหลือน้อยทุกงวดนะแต่ผมไม่ทำทาง YouTube นะครับไอ้เหลือน้อยๆเนี่ยนะครับผมท่านก็รู้อยู่นะเจ้ามือมันแอะมันจ้องผมอยู่นะเพราะว่ามันมีคนเข้าไปดูช่องคนร้องเพลง แล้วหวยออกฝนยังตกเลยครับอย่าว่าแต่หวยออกเลยนะผมร้องเพลงฝนยังตกเลยครับ <laughs> ถ้างั้นธรรมดาบ้างหวยอ่ะ เดี๋ยววันจันทร์นะครับผมจะไปบอกสมาชิกนะครับชุดเจาะนะครับชุดเจาะ2ชุด ส่วนถ้าเราอยากได้ไปเองนะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะ ถ้าเราอยากได้น้อยชุดไปทำเองเลยสั่งผมมาเพราะว่าผมไม่ได้ชี้แจงทาง YouTube นะครับนี่สูตรนี้นะครับเนี่ย ถ้าท่านได้สูตรนี้ไปเนี่ยรับรองนะเนี่ยสูตรนี้นะเนี่ย ท่านจะได้2ชุดต่องวดนะนี่ ท่านใดที่บ่นว่า ทำไมของผมเยอะชุดจัง6ชุดไม่เยอะนะครับท่านไปเทียบกับอาจารย์อื่นเลยนะผมให้มาดูหลายอาจารย์เลยนะครับ ส่วนมากก็จะ12ชุด10 20ชุดนะครับของผมนี่6ชุดน้อยสุดแล้วนะ6ชุดเดียวผมกลับไปกลับมาเลยนะถ้าเกิดเอาแค่โต๊ะแต่ผมว่าผมแค่4ชุดเองมั้งเอาแบบตรงเอาแบบว่าไม่ต้องตรงเนี่ยนะไม่กลับให้ท่านเนี่ยนะ นี่ถ้าอยากได้นะครับ2ชุดเน้นไปเลยเนี่ยท่านสั่งสูตรนี้ไปนะไม่ผิดหวังนี่เห็นไหมเจาะ3ตัวบนน้อยชุดเนี่ย นี่ผมกำลังจะส่งไปให้คนที่โคราชเนี่ยเขาใส่ใจผมก็ส่งไปให้เขาก่อนเห็นไหมครับเนี่ย เพราะว่าชะตาเขาจะขึ้นนะครับเดือนหน้านะครับผมไล่เอาแล้วผมดูพศดูเรียกที่รถแล้วนะครับผมก็ดูชีวิตคนละเอียดนะผมว่าละเอียดกว่าพระหรือหมอดูทั่วประเทศแล้วกันนะ ผมท้าเลยนะ หมอดูกับพระที่ไม่บรรลุอรหันต์นะครับผมท้าทุกคนนั่นแหละนะเรื่องความแม่นยำเนี่ยนะในการบอกชีวิตคนทั้งเหตุการณ์ของโลกนะ ยกเว้นพระอรหันต์นะครับพระอรหันต์ผมจะกราบและแพ้ <laughs> ได้เพราะว่าท่านบรรลุนะ แต่ผมรู้ขั้นไหนไม่มีใครรู้หรอกนะต้องเป็นพระอรหันต์ซะก่อนนะครับ ผมรู้ขั้นไหนต้องเป็นพระอรหันต์ซะก่อนนะพูดแค่นี้เนาะ ถ้าไม่เป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่รู้ผมเป็นขั้นไหนแล้วกันนะเพราะว่าอย่างต่ำท่านต้องอรหันต์ซะก่อน <laughs> แต่ว่าผมไม่ใช่พระอรหันต์นะครับนะแต่ว่าผมมีหน้าที่มา มาเยอะนะครับผมก็เลยบอกว่าท่านบรรลุอรหันต์นะครับถึงจะรู้ว่าผมบรรลุขั้นไหนนะครับ เหมือนกับว่า เล่นกีตาร์ขั้นไหน ก็จะเท่ากับคนที่เล่นได้ขั้นนั้นนะครับเหมือนว่าเราเล่นด้วยตัวเองถึงขั้นไหนเราจะรู้ว่าคนเล่นกีตาร์ อยู่ขั้นไหนเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับปัญญาคนมี6ระดับนะครับ ปัญญาผมอยู่ระดับที่5นะครับคือธาตุรู้นะภาษาใหม่นะครับแค่เรื่องปัญญาของระดับนี้ ผมไปอธิบาย3 วันนี้ไม่หมดเลยนะ ไม่ต้องเอา ไอ้พระไตรปิฎกเลยผมเอาตำราตัวเองเพียวๆก็ไม่หมดนะครับเอาแค่นี้นะครับ วันจันทร์นะครับท่านใดอยากได้สูตรเจาะนะครับ2ชุดเน้นเนี่ยรีบสั่งมานะครับผมจะไปที่อธิบายทางไลน์นะครับผมอธิบายทาง YouTube นะครับเข้าใจตามนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวอั้นนะครับ ผมให้ดูโครงสร้างเอาไว้ให้ดูผมทำได้นะครับ เห็นไหมผมทำหลักร้อยไว้2ตัวหลักสิบ2ตัวแล้วก็หลักหน่วย2ตัวจับตามแต้มมันเหลือไม่กี่ตัวหรอกอ่ะขอบคุณครับ